สวัสดีคุณไพวันนะคะ แตะไม้แตะมือเป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันเนาะ น้อง ก็มีภาระเยอะแยะน้องก็ยังอุตส่าห์มาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆค่ะน้องสุภัตตา สุภัตตาเอามาตั้งไว้
เอาตั้งไว้แล้ว
น้องเอิญเอิญเก่งมาก <coughs> คุณเผาเดชบอกว่ายังไม่ผ่านครับเพิ่งได้เก็บให้กันยังไงนะคะเพื่อนๆดูคลิปเพื่อนให้จบแล้วก็ดูโฆษณาเพื่อน นะคะ ตาเครือพักดีนะคะคุณย่าหนึ่งก็สวัสดีคุณสุภัตรานะคะสุภัตราค่ะ รบกวนเวลาเพื่อนๆมากเนาะแค่มาไลฟ์ยืนยันตัวตนพอให้ช่องของเรา มีการต่อไป เป็นเพื่อนที่ดีรักกลมกลืนกันเนาะ เนาะคุณย่าเนาะคุณแม่สริกาสินสวัสดีค่ะมาส่ง กำลังใจค่ะขอบคุณมากๆเลยจากคุณไพวันขอบคุณมากๆเลยที่มาส่ง ยังไม่มีใครมาแม่ล้อมดาวก็จะถามน้องนภาพรได้นะคะ น้องนภาพรก็ อยู่อเมริกานะคะน้องก็เก็บเวลาเช่นกันนะคะ เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันจ้าคุณแม่ก็ใกล้แล้วเนาะ อ๋อคุณน้องรัตดาคุณน้องรัตก็ไม่ได้เหรียญเช่นกัน ซึ่งเราจะเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะคุณไพวัน ทุกท่านทุกคนเข้าใจกฎระเบียบนี้น้องนภาพรก็ทักทายคุณย่าหนึ่งนะคะสวัสดีคุณย่าหนึ่งจ้าคุณรัตนวรรณก็สวัสดีคุณย่าหนึ่งจ้าคุณนะคะที่แวะมา ช่องแม่ล้อมดาวก็ <laughs> ร้องเพลงก็ไม่เป็นหรอกค่ะตามสบายเลยลูกตามสบายเลยจ้าขอบคุณมากๆที่แวะมาให้กำลังใจแม่เนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้าคุณน้องนภาเชิญได้จ้าคุณสริการโชคดีมั่งคั่งนะคะ คุณย่าหนึ่ง บ่าวเดชผ่านหรือยังคะแล้วจ้า <coughs> เลย คุณย่าหนึ่งก็เป็นกำลังให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะกันยังไง เราเข้าใจถ้าเราไม่ดูให้เพื่อนจบเพื่อนก็ไม่ได้เหรียญแต่เพื่อนดูให้เราไม่จบเราเนาะจะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ หนุ่มน้อยสายลำก็สวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะเอามาตั้งไว้
ตั้งไว้แล้ว
น้องเอิญเอิญเก่งมาก <coughs> คุณเผาเดชบอกว่ายังไม่ผ่านครับเพิ่งได้เก็บดีใจย่าเพื่อนรักขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะเข้ามาเนาะ แม่ล้อมดาวก็ออกมายืนยันตัวโชคดีทุกๆคนนะคะจ้าโชคดีทุกคนน้องพึ่งก็โชคดีด้วยเด้อจ้าเด้อไม่ต้องห่วงแม่ล้อมดาว คุณรัต ก่อนเราจะไลฟ์สดเนาะ ก่อนเราจะไลฟ์สดเรา ต้องตัดไปทำคลิปริวอยู่ จ้าจ๋า เอาอะไรคะข้าวเหนียวพ่อนางจะเอาข้าวเหนียว ต้อง
ไลฟ์
น้องเอิญเอิญ น้องเอิญเอิญจะให้ยายให้ดื่มนมนะคะ
พี่มีกับ
นี่คือ creator ที่แท้จริง ไม่ปัดคลิปเพื่อนทิ้งนะคะถึงยังไง คุณน้องนภาพร พึ่งขอตัวก่อนจ้าแม่ล้อมดาวขอตัวไปบ้าน ไปอีกบ้านขอให้มาส่งพลังบวกค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้าน้องจีจ้า จ้าจ้ากินข้าวเหนียวจ้ากินข้าวเหนียวสู้ๆเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้าเนาะ เพิ่มพลังบวกเพิ่มพลังใจ เป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและ นะคะเพื่อนๆ แค่นี้แหละหาแรงสนับสนุนเป็นแรงสนับสนุนให้ซึ่งกันและกัน มีอะไรก็ออกมาแนะนำอยู่แค่นี้คือให้แรงสนับสนุนซึ่งกันและกันดูคลิปให้กันจนจบแล้วก็ดูโฆษณาให้เพื่อนด้วย ก็เพื่อนเปิดบ้าน11พบกันใหม่ครับทุกคนโชคดีเฮงเฮงปังปังบายบายครับนะคะเอาเลยคุณย่า ร้อนมากๆเลย <laughs> คุณรัตนวรรณก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะน้องระดาก็สบายตัวเลยจ้าโอ้จ้าจ้าจ้า หน้าสดนะคะเพื่อนเพื่อนจ้า ฤดูการสวัสดีค่ะปังปังจ้าขอบคุณนะคะคุณ นกยูง สวัสดีจ้าย่าเพื่อนรักขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แวะเข้ามาเนาะ แม่ล้อมดาวก็ออกมายืนยันตัวตนซึ่งกันและกันจ้า คุณแม่การสริการโชคดีคุณมากๆเลยจ้า น้องสุภัตตาของเราก็ภารกิจเยอะแยะน้องก็ยัง มาส่งกำลังน้องรัตดาก็สวัสดีแม่การนะคะสวัสดีแม่การจ้า เป็นแรงสนับสนุนซึ่งกันและ คุณน้องจีจ้าสวัสดีรอบห้องนะคะน้องจีจ้าสวัสดีรอบห้องจ้าใช้เวลา 7 โมงเช้านะคะท่านก็จะมีสาระดีๆมาฝากพวกเรานะคะช่วงเช้าๆนะคะเลย สวยทุกคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ คุณไพวันกับบ้านน้อยๆเราต้องดูแลกันใช่จ้ะคุณไพวันบ้านเราน้อยๆก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันคุณย่ายิ่งน่ารักนะคะคุณย่าน่ารักมากๆทุกคนน่ารักหมดเลยนะคะทุกคนน่ารักหมดกันนะคะ สวัสดีทุกคนในห้อง สี่ดวงตาค่ะ เอามาตั้งไว้ น้องเอิญเอิญเก่งมาก <coughs> คุณเผาเดชบอกว่ายังไม่ผ่านครับเพิ่งได้เก็บ กำลังใจนะคะ แต่ไม้แต่มือเพื่อนๆแม่ล้อมดาวได้เลยจะเด้อส่วนมากก็จะผ่านกันแล้วนะคะย่าหนึ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวเดชนะคะผ่านไวๆจ้าคุณย่าบอกว่าผ่านไวๆนะคะบ่าวเดช น้องจีจ้า คุณบ่าวเดชคุณแม่ล้อมดาว บ่าวขอตัวไปอีกบ้านนะครับเชิญจ้าลูกบ่าว เดชเนาะ อยู่ที่บ้านก็ไลไม่ได้เสียงดัง น้องตั้งใจมากๆเลยกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ หนุ่มน้อยสายลำก็สวัสดีทุกคนรอบห้องด้วยนะอยู่แค่นี้คือให้แรงสนับสนุนซึ่งกันและกันดูคลิปให้กันจนจบแล้วก็ดูโฆษณาให้เพื่อนด้วย เพื่อน มาทานส้มด้วยกันนะคะส้มลูกใหญ่มาก นะคะ อาก็มานะคะสวัสดีค่ะคุณอาสวัสดีค่ะน้องรัตดาคนสวยมาตั้งแต่เกิด เนาะ
เอ๊ะ
ไปหาคุณตาค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดชักให้ดู
คุณย่าหนึ่งแสงอาวุธบอกว่าสิริกันได้นะคะเพื่อนๆมีอะไรที่ทำแล้วดีมีอะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์ต่อการที่เราเป็นครีเอเตอร์ก็สามารถสิริการโชคดีมั่งคั่งสวัสดีค่ะคุณแม่รัตนวรรณสิรินามนะคะ คุณย่าหนึ่งก็สวัสดีเพื่อนๆรอบห้องแม่ล้อมดาวนะคะ
กวนเก่งขอบคุณค่ะ ยาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทานส้มกับแม่ล้อมดาวนะคะ ส้มมีประโยชน์จากส้มน่าทานมากๆค่ะขอบคุณนะคะ จ้าขอบคุณมากๆค่ะจ้าแบ่งปันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ คุณย่าหนึ่งแสงอาวุธสวัสดีเพื่อน คุณย่าหนึ่งแสงอาวุธสวัสดีเพื่อนครั้งก็ยังดีเนาะถ้าไม่มีเวลาจริงๆเนาะจะเนาะแม่ล้อมดาวก็จะไม่ค่อยมีเวลา บางทีก็มีเวลาบางทีก็ไม่มีเวลาทุกอย่างดีเสมอจ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ